มาอีกแล้วจ้า วันนี้มาอีกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ย่าก็มาเล่าเรื่อง ลางสังหรณ์อีกแล้ว สิ่งที่ทัก สิ่งที่ทักเราอะ บางทีเราไม่เชื่อก็ไม่ได้เนาะ ทีเราไม่เชื่อก็ไม่ได้ เราต้องเชื่อ เกิดขึ้นกับครอบครัวย่าอีกแล้ว ทีนี้มันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าหกนี่ ก็รถก็ลงครั้งหนึ่งแล้ว ก็ซ่อมเอามาใช้ละ พอปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปลายปีเนาะ มันเป็นปลายปี เกิดเรื่องอีกแล้ว เกิดเรื่องอีกแล้ว อ่า วันนั้น อ่า ช่วง ช่วงเช้า ช่วงเช้า ช่วงเช้าย่า ย่าตื่นขึ้นมาเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็ พอดีวันนั้น เป็นวันพระ ไม่ได้ไปวัดหรอกนะ แต่เป็นวันพระ ย่าก็เลยไหว้เจ้าที่โน่นนั่นนี่ อืม ไหว้เจ้าที่ตามปกติ ไหว้เจ้าที่ตามปกติ ย่าก็เลย ย่าไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วก็กลับมา กลับมาปุ๊บ จิ้งจก จิ้งจกทัก จิ้งจกอะ อยู่ดีๆ เขาอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วเขาหล่นลงมาต่อหน้าเรา ปุ๊บ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย แต่ถ้าจิ้งจกทักนี่ก็ถือว่าเป็นลางไม่ดีละ ย่าก็นึกนะ เอ๊ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ย่าคิดในใจอะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแบบที่มันแบบน่ากลัวมากมายอะไรประมาณนี้ แต่คิดแต่ว่า มันต้องเกิดอะไร มันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆ แต่มันจะเรื่องอะไร เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็มีความรู้สึกว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม ก็พอจิ้งจกมันตกปุ๊บ มันก็วิ่ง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 หนีไปใช่ไหมคะ เราก็เออได้ได้แต่คิดว่าเออมันต้องมีเรื่องเหตุการณ์อะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอทีนี้ก็ โอ้แฟนก็ จะไปดูงานที่ลำปาง แฟนจะไปดูงานที่ลำปางแฟนก็ อ่า อาบน้ำแต่งตัวย่าก็เอากาแฟกาแฟขนมให้เหมือนปกติที่ย่าเคยทำใช่ไหมคะ ให้แล้วก็เสร็จแล้วแฟนก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วแฟนก็บอกว่า เออวันนี้จะต้องไป ไปตรวจงานที่ลำปางที่อ่าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอะไรเงี้ยเขาทำถนนใช่ไหมคะ แฟนบอกว่าวันนี้จะไปลำปาง นี่เราก็อืมก็บอกแฟนเนี่ย กี้จิ้งจกมันมันหล่นลงมาจากข้างบนเนาะมันหล่นลงมาปุ๊บเมื่อกี้แล้วมันวิ่งไปเนาะ เออสงสัยมันคงไล่กัน มันก็เลยแบบ มันก็เลยหล่นลงมามันน่าจะไล่กันอะไรเงี้ยไล่กัดกันอะไรเงี้ยก็คุยกับแฟนใช่ไหมคะอืมแฟนก็บอกเออ มันมันแย่งกันกินแมงอะไรหรือเปล่าอะไรแฟนก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เออน่าจะใช่เนาะทีนี้แฟนก็ ไป ไปที่สำนักงานก่อนนะไปรับเด็กไปสองคนเด็กผู้ชายลูกน้องไปสองคนไปด้วยกันจะไปลำปางกันอีกอะ ไปรับเด็กสองคนก็ไป ไปลำปางแล้วก็ไปโน่นนั่นนี่เสร็จขากลับ ทีนี้มันขากลับเนาะ เขาก็ไปตรวจงานดูงานโน่นนั่นนี่กันพอช่วงเย็น ช่วงเย็นจะกลับบ้านประมาณ ห้าโมงหกโมงเย็นประมาณห้าหกโมงเย็น เขากลับบ้าน เขาก็กลับมา ทีนี้กลับมา รู้สึกว่าจะลงดอยขุนตาลมาทางลำปางแล้วล่ะ อืมลงดอยมาละเขาเรียกอะไรนะดอย ดอยกิ่วแก้ว ตรงนั้นอะ ดอยกิ่วแก้วแฟนขับรถเร็วแล้วก็รถ รถทัวร์เบียดกัน แล้วรถก็แบบ ลงข้างทางหงายท้องเหมือนกัน หงายท้องเหมือนเดิม ไอ้ถุงถุงลมทำงานทีนี้อันนี้อันนี้มันไม่ได้ลงน้ำเนาะตอนนั้นลงน้ำนี่ถุงถุงลมไม่ทำงาน ถุงลมไม่ทำงานนะถ้าถ้ารถลงน้ำเออแปลกเนาะ ไม่ทำงานแต่แต่อยู่บนบนบกอะ พื้นพื้นที่มันแห้งๆอะ ถุงลมทำงาน ถุงลมนิรภัยที่ในรถทำงาน อ่า ย่าก็ไม่รู้นะว่า เขาไม่ได้โทรมาเนาะ ย่าก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาเกิดเหตุการณ์ รถเพิ่งจะลงใหม่ๆเลย เพิ่งจะออกจากรถกันได้อะไม่รู้ย่ามีความรู้สึกแบบมีความรู้สึกอะมีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับ มันแปลกๆอะ อยากจะโทรอะ อยากจะโทรอะมีความรู้สึกว่าอยากโทรอะ อยากโทรมากๆเลยอะ ไม่รู้อะจิตใจมันแบบว่า เอ๊ะ เราก็แบบมานึก เดินไปตรงที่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 จิ้งจกมันตกตอนเช้าใช่ไหมคะ พอเดินไปเราก็นึกนึกนึกถึงจิ้งจกอะ ว่าเอ๊ะจิ้งจกมันตกมันจะมีอะไรหรือเปล่าไปนึกถึงมัน มีความรู้สึกอะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะจิ้งจกมันตกอะ อยากโทรไปหาแฟนอะอยากโทรมากเลยอะ ก็เลยโทร โทรไปหาแฟนอะแฟนก็รับรับรับโทรศัพท์ ก็บอกว่า กลับมาจากลำปางหรือยังก็ถามเขาใช่ไหม กลับกลับมาแบบมาจากลำปางหรือยังถึงไหนแล้วประมาณนี้ สิ่งที่เราได้ฟังก็คืออะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชม เขาบอกว่า เฮ้ยเมีย ตอนนี้ รถเกิดอุบัติเหตุเขาว่า เราก็ตกใจ <laughs> อะไรอะไรรถเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันเป็นอะไรรถเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า รถทัวร์เบียดกับรถเขาอ่ะแล้วทีนี้ เขาก็น่าจะขับเร็วด้วยแหละแต่เด็กเด็กก็ไม่เป็นไรนะ คือรัดเข็มขัดหมดเลยสามคนรัดเข็มขัดนิรภัยหมดเลยอืม รถรถเราก็เลยเสียหลักลงข้างทางเนาะแล้วก็ เขาบอกปิ้นสามตลบเขาบอกปิ้นสามตลบแล้วก็หงายท้องอ่ะ หงายท้องอ่ะแล้วทีนี้เขาก็ อ่า ชาวบ้านอ่ะ เขาเล่าให้ฟังเนาะ ชาวบ้านก็มาช่วยเอาออก <laughs> มาเอาออกเอาคนออกจากรถสามคนคานกัน เขาบอกว่าตอนที่ที่ชาวบ้านจะมาช่วยเขาบอกเขาบอกไงรู้ไหม ชาวบ้านเขาบอกได้ยินเสียง ตุ้มอะไรเงี้ย <laughs> ได้ยินเสียงตุ้มเขาก็เลยเขาเขาก็เลยวิ่งไปเขาก็เขาก็บอกว่า รถติดแก๊สไหมรถติดแก๊สไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตะโกนเรียกใช่ไหมคะว่ารถรถเราติดแก๊สไหมประมาณนี้ แล้วก็ คนในรถก็ตะโกนออกมาว่าไม่ได้ติดไม่ได้ติด แล้วชาวบ้านก็เลยเข้าไปช่วยกันเอาออกมาทั้งสามคนเอาออกมาหมดเลยแล้วถุงลมก็ทำงานทำงานหมดเลย อืมแล้วก็ออกมาเนี่ยพอดีย่าโทรไปพอดีแฟนบอกว่า เนี่ยเพิ่งออกมาจากรถเนี่ยเออเพิ่งออกมาจากรถเนี่ยรถเกิดอุบัติเหตุก็บอกเงี้ย อีเราก็เป็นห่วงเด็กเนาะเราก็บอกอ้าวแล้วเด็ก เด็กเป็นไงมั่งน่ะเด็กสองคนที่ไปด้วยอะไรมันก็เป็นห่วงเด็กเนาะ แฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสักคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคนเป็นไรสักคนเนาะอีเราก็กลัวเนาะกลัวแบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็กลัวแบบว่า เลือดมันตกข้างในอะไรอย่างเงี้ยกลัวเนาะเราก็กลัวเนาะ ก็เลยเขาก็เลยเอาโทรศัพท์ให้คุยกับน้องเขา ก็คุยกับน้องเขาน้องก็บอกว่าเออเจ๊ไม่เป็นไรประมาณนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีคนเป็นไรสักคนเนาะเออปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่รถหงายท้องก็บอก รถหงายท้องเลยเขาบอก ก็เลยบอกเขาว่า เออ ถ้ายังไงไม่เป็นไรก็ช่างเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเช็คละ เช็ค เช็คร่างกายอะไรเงี้ย ก็บอกเขา ต้องไปเช็คร่างกายหมดเลย สามคนน่ะ รถมันลงขนาดนั้นน่ะ มันต้องกระแทกมั่งล่ะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ก็โอเค ตกลงกัน ทีนี้ อีเราก็ยังไม่เห็นรถนะ ไม่เห็นรถ ไป เขาก็เอารถมายกเหมือนเดิม <laughs> มาปาอู่เหมือนเดิม แล้วก็อันเอกสารอะไรทำไมเด็ก เด็กอีกชุดหนึ่งที่บ้านเขาอยู่แถวที่รถลงอ่ะ โทรให้เขา เขาก็เอามาส่งที่บ้านเนาะ ไอ้ที่อะไรนะ ถ้วยเซรามิกที่ซื้อมาจากลำปาง ถ้วยกากงกาไข่อ่ะในรถอ่ะ แตกเรียบไม่มีเหลือสักใบ เขาฝากซื้อ เขาฝากซื้อถ้วยเซรามิก แตกหมดเลยไม่เหลือสักใบ เออ ไม่เหลือสักใบเลย แล้วก็ เอ่อ น้องเขาก็เอารถ เอารถ เอาเอกสารในรถ เอาอะไรทำไม ของที่อยู่ในรถมาส่งที่บ้านเนาะ ส่งที่บ้านใน ในคืนนั้นแหละ เออ แล้วทีนี้ ย่าก็เข้าไปดูรถ อีกวันหนึ่งตอนเช้า ย่าก็เอารถของย่าน่ะ เขาจะใช้รถคนละคันกับแฟน ใช้รถของย่านี่ พาแฟนไปดูรถ ปะเขา โอ้โห รถเนี่ยนะ พัง หงายท้อง อันนี้มันไม่ใช่ลงน้ำใช่ไหม มันแบบว่ามัน มันลงตรงพื้น พื้นแข็ง พื้นดิน โอ้โห หงายท้องอ่ะ มันก็ยุบเหมือนกันเลยค่ะ ยุบเหมือนกันเลย แต่ แต่ปาเจโร่นี่แข็งนะ แข็งมาก แข็งมาก มันไม่ถึงขนาดยุบทับคนลงไปเนาะ มันก็ยังมีแบบว่ายุบลงไป แต่ว่ามันโครงมันยังแข็งอยู่ มันช่วยคน เซฟคนได้ดีมากเลย อืม แล้วก็ไปดู โอ้โห รถพังเยอะเลย กระจก กระจกรถปาเจโร่นี่ ตอนนั้นมัน มัน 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 มันก็แตกนะ แต่ว่ามัน มันก็แตก ครั้งนั้นมันก็แตก ครั้งนี้มันก็แตก แต่ครั้งนี้แตกเยอะ แตกเยอะ แล้วก็กระจกอ่ะ มันก็แบบ มันเป็นใยใช่ไหมคะ กระจกมันไม่แตกลงมาครั้งเดียวแบบเสียบคนเป็นใย เป็น เป็นใยๆอ่ะ มันก็จะแบบสะเก็ดมันก็จะหล่นลงมาโดนหัวโน่นนั่นนี่ก็มีมั่งนิดนึง ไม่เจ็บมาก อ่า ไม่เจ็บมาก ไม่เจ็บมาก ก็เอารถไปซ่อมเหมือนเดิม แต่คนเช็ค เช็คสภาพคนสามคน ไม่มีใคร <laughs> ผิดปกติอะไรสักคนเลย ก็ถือว่าโชคดี ไม่มีคู่กรณีอีกแล้ว คนเราเนาะ ไม่น่าเชื่อนะ บางทีจิ้งจกทักอ่ะ มันก็ยังเป็นลาง มันลางที่มันไม่ดี ลางร้ายอ่ะ ให้เราแบบว่า เออ ต้องระวังอ่ะ แต่บางทีมันก็เหมือนว่าเนาะ บางทีเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น ลางร้ายอะไร มันนึกไม่ออกอ่ะ มันไม่ได้คิดถึงขนาดเยอะแยะขนาดนั้นเนาะ แต่มันก็เป็นลางร้ายที่แบบว่าเกิดขึ้น ก็เสียเงิน ซ่อมรถคนไม่เป็นไร ตอนนั้นประกันชั้นหนึ่งหมดพอดี <laughs> กะว่าอีกวัน อีกวันจะต้องไปต่อประกันละ ยังไม่ได้ต่อเลย งวดนี้เสียเงินเยอะเลย ซ่อมรถ อื้อหือ เยอะมาก เหมือนกับจะซื้อรถใหม่เลยอะ ซ่อมรถ แต่ก็ เออ คุยกับแฟนว่า เออ ช่างมันเถอะเนาะ เงินมันหาได้เนาะ คนมันถ้าเป็นอะไรมา มัน ถ้าเกิดว่ามันแบบ พิกลพิการตลอดชีวิตอะ มันก็จะทรมาน เขาว่าอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่ารถมันขนาดนี้ แล้วเด็กก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าบุญแล้ว ไม่งั้นเราก็ต้องมาเสียให้เด็กอีก โน่นนั่นนี่อีกเนาะ ไหนจะตัวเอง ไหนจะเด็กอีกเนาะ ช่างมันเถอะเนาะ ย่าก็ว่าอย่างเงี้ย เราคุยกับแฟน ช่างมันเถอะ ปล่อยมัน เราก็ซ่อมเข้าไปซะ เดี๋ยวมันก็ดีเองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เออ เนี่ย อันนี้ ปีห้า ปลายปีห้าเจ็ดอะ ปีห้าหกเพิ่งซ่อมมาใช้ยังไม่นานเลย พอปีห้าเจ็ด ปลายปีห้าเจ็ด ลงอีกแล้ว อืม ลงอีกแล้ว แต่ แต่ตอนนี้ซ่อมเยอะมากเลย คือซ่อมนาน ซ่อมนานมาก ซ่อมนาน เพราะว่าตอนนี้มันลงที่แข็งใช่ไหมคะ ลงที่แข็งแล้วก็ แอร์เอออะไรมัน มันไปหมดเลย แต่เครื่องมันไม่เป็นไร เครื่องมันไม่เป็นไร แต่ว่าพวกระบบแอร์ ระบบอะไรอะ มัน มันเยอะ มันเยอะ มันเยอะกว่ารอบแรก รอบแรกนี่มันเป็นน้ำ เป็นน้ำแล้วมันก็เลย มันนิ่มอะ รถมันก็เลยไม่กระแทกอะไรเยอะแยะ ไม่กระแทกเยอะ แต่พอปีปลายห้าเจ็ด มันกระแทกเยอะมากเลย รถเสียหายมากเลย แต่คนไม่เป็นไร ตอนนั้นไปกับเด็กด้วย เด็กก็ไม่เป็นไรทั้งสองคนเลย เขาก็รัดเข็มขัดกัน ทั้งสองคน สามคนเลยกับคนขับ รัดเข็มขัดกันหมดเลย ไม่มีคน ไหนได้รับบาดเจ็บหรือว่าตรวจร่างกายโน่นนั่นนี่หมด ก็ออกผลออกมาก็คือไม่ได้ ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลย อืม พูดถึงปาเจโร่นี่มันก็ดีนะ เซฟได้ เซฟคนได้ ได้เยอะเหมือนกัน ถ้าเป็น อันอื่นนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเหลืออะไรไหม เพราะรถนี่ โอ้โห ดูไม่จืดเลย เพราะมันกระแทกลงกับพื้น พื้นแข็งๆอ่ะ มันไม่ใช่น้ำเหมือนคราวแรก โอ้ เนี่ย อุบัติเหตุนี่มันเกิดได้นะ เสี้ยววินาทีเดียวมันก็เปิดเกิดได้ คิดดู ซ้อนกันเลยอะ ปีห้าหกแล้วมาปลายห้าเจ็ด รถแฟน สาเหตุที่คนเรานี่นะ ขับรถเร็วนี่นะ ไม่ใช่จะดีนะคะ ไม่ใช่จะดี มิฉะนั้นเราแบบอย่าประมาทดีกว่า เพราะเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นน่ะ มันจะทำให้เราต้อง คือไม่เป็นก็ตาย ไม่ตายก็เป็น <laughs> หรือว่าจะทรมานตลอดชีวิต อืม มันเกิดขึ้นได้ ก็ถ้าใครที่แบบขับรถเร็วๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาทอะ ก็ขอให้ซอฟต์ๆลงมั่งเนาะ ซอฟต์ๆลงมั่ง มันจะได้ปลอดภัย แต่แฟนของย่านี่นะ โอ้โห ยอมรับว่าเขาขับรถเร็วมาก คนอื่นนั่งด้วยนี่แบบ คือแบบเอาชีวิตไปแขวนบนเส้นด้ายอะ แต่ย่านี่มันชินแล้วเนาะ ก็ ก็ไปด้วยกันมา อยู่ด้วยกันมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปี ก็ ก็เลยชิน แต่ย่าจะขับรถไม่เร็ว ย่าขับรถช้า เก้าสิบ ร้อย เต็มที่ ร้อยหนึ่ง ไม่เกิน แต่เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ เก้าสิบ เต็มที่แล้ว เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ เราก็ไม่กล้า เราก็กลัวเหมือนกัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาทำไง เราตัวคนเดียวด้วย เออ แต่ก่อนมีแฟนเราก็ยังแบบกล้าอยู่ ร้อยกว่าก็ยังกล้าอยู่ เออ ร้อยยี่สิบ สามสิบ ก็ยังกล้าอยู่ แต่พอ พอแฟนไม่อยู่แล้วก็ไม่กล้าหรอก กลัว <laughs> กลายเป็นกลัวแล้ว ขับ ขับรถแบบกลัว กลัวตายแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา จิ้งจกทักอ่ะ แค่จิ้งจกทักตอนเช้าอ่ะ คิดดูอ่ะ มันก็คือลางไม่ดีแล้วนะ ท่านผู้ชม เราก็อย่า อย่า อย่าไปลบหลู่ อย่าไปประมาทกับสิ่งที่มันทัก จิ้งจกนี่มันก็ส่วนมากนะ ส่วนมาก ถ้าเขาทักแล้วส่วนมากมันก็จะเป็น เป็นลางไม่ดี เป็นลางไม่ดี ตามที่ย่าเคย เคยสัมผัสเนาะ ย่าเคยเจอ เจอ เจอจิ้งจกทักนี่ก็คือ มันเป็นลางไม่ดี เป็นลางไม่ดีทั้งนั้นเลย ถ้ามันทักมาคือหล่นลงมากับหน้าเราเลยนะ หล่นลงมาที่แบบว่าเรา เราตกใจอะ เราไม่รู้ว่ามัน มันหล่นมาได้ยังไงอะ อันนั้นคือ คือลางร้ายละ แต่มันจะร้ายแบบไหน เราไม่รู้ ใช่ไหมคะ เออ เนี่ยก็คือลางที่เกิดขึ้นกับครอบครัวย่าอีก เนี่ย รถคันนี้นะ สองครั้งแล้วนะ สองครั้งละ ที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ซ่อมออกมาได้ดีเหมือนเดิม เพราะเครื่องมันไม่เป็นไร เครื่องยังดีอยู่ แต่อย่างอื่นนี่มัน มันซื้อมาใช้แทนกันได้เนาะ ของมันมีของแท้ที่ ที่ศูนย์เขาอะ ศูนย์มิตซูอะ เราอยากได้เราก็สั่ง อะไรที่ช่างเขาโน่นนี่นั่นนะ ก็สั่งมาทำ สั่งเอาของแท้มัน แต่เครื่อง เครื่องดีอยู่ ถ้าเครื่องเขาดีนี่อันอื่นก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเครื่องเขาไปนี่ เหมือนกับซื้อรถใหม่ทั้งคัน <laughs> เนี่ย ใครบอกว่าลางสังหรณ์ลางร้ายนี่ มันไม่มี มันไม่ใช่นะคะ มันมี มีจริงๆ มีจริงๆ แล้วย่าก็เจอมาแล้ว เจอมาสองครั้ง เจอมาสองครั้ง มันคือลางไม่ดีสำหรับครอบครัวเรา ที่เจอ แฟนก็สองครั้งนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรทั้งสองครั้ง ก็ถือว่า เขาก็ยังแบบ รอดพ้นมาได้ <laughs> รอดพ้นมาได้ โอเค ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะ กดให้ย่าด้วย ย่าจะได้มีคลิปต่อไปมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟัง มันก็จะมีอีก ที่จะเกิดขึ้น ช่วงนี้จะเล่าเรื่อง วิญญาณ เรื่องรางสังหรณ์ให้ฟังก่อน <laughs> เพราะช่วงนี้พายุเข้า ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปแอวไหน อยู่บ้านไม่อยากไปไหน ลมพายุมันเยอะ มันน่ากลัว ออกบ้านนะ น่ากลัวละ ลมพายุ <laughs> กลัว อยู่บ้านดีกว่า เนาะ โอเค ถ้ายังไงก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะ จะได้เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ